Have a responsibility to help protect it.
อ้าวสวัสดีครับ
That's why we created two of North America's first newly built all-electric vessels.
ขอเจริญพรท่าน แฟน ช่อง YouTube พระมหาสกลฐาน
These zero-emission boats offer an experience that is undisturbed by engine noise, vibration, or exhaust
วุฒโธ Channel วันนี้ก็ หลังจากที่
and are unlike any others that journey to the heart of Niagara Falls.
after Rain Buddhist Day Retreat Training สามเดือนทีมันนะครับก็ มีญาติโยมได้นำพามาสู่การทัศนศึกษา ซึ่งก็เป็นโอกาสยากนะ ครับ ที่จะได้
You'll see the
มาดูน้ำตกไนแองการา
hundred eighty
ซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์
twelve thousand years
อันนี้เป็น
seven miles, or about eleven kilometers downriver.
น้ำตกไนแองการานี่ก็เป็น Beautiful Woman นะครับ
Because of erosion. This happens at a rate of approximately six feet
<laughs> ก็สวยสดงดงาม
Most of the rock at the base of the falls fell during two spectacular rock slides in nineteen
ก็นานที่จะมีโอกาสได้ถ่ายอะไรแบบนี้นะครับเพื่อก็ถือได้ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ซึ่งก็ค่าผ่านตั๋วทั้งหมดก็ราคาประมาณ ยี่สิบห้า บาทต่อคน
The
อันนี้ก็จะเป็นสายรุ้งที่ทอดยาวตกลงมานะครับ สวยงาม ซึ่งก็ท่านที่ไม่ได้มาก็ดูผ่านมือถือนี่แหละ เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้แก่พระคุณเจ้า ก็มีญาติโยมได้นำมาจาก
Which includes oysters in each
นะครับ ญาติโยมได้พามานั่งขับรถมาสิบชั่วโมงครับ ขับรถมาเป็นสิบชั่วโมงเลยจากชิคาโก อันนี้เขาบอกว่าตั้งอยู่ในเมืองบัฟฟาโลรัฐนิวยอร์ก ซึ่งก็มาไกลนางอีนางก็มาจากประเทศไหนก็ไม่รู้นะนาง โอ้โห สวยจริงๆ เป็นการดูครั้งแรก ครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาดูมาเห็น ก็ถือได้ว่า เป็นบุญกุศลที่ได้ทำมานะครับ ได้มา โอ้โห คล้ายๆมองดูแล้วก็คล้ายๆกับน้ำตกคลองลาน น้ำตกดาดโตน น้ำตกเกศสาวน้อยของเราเนี่ยแหละ <laughs> สวยทีเดียว โอ้โห
Chairman and Chief Executive Officer of Native American. Lynn joined the company in nineteen fifty as a ticket seller. During his tenure, Native American
ก็สิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติรังสรรค์
growth. In twenty twenty,
ไม่รู้ว่ามีประวัติความเป็นมาอะไรอย่างไร
announced Native Vessel J
ก็คงจะยาวนาน กว่าจะสืบสาวเราเรื่องได้ฝั่งโน้นก็เป็นแคนาดาฮะ บ้านเมืองเขาพัฒนามากนะก็อยากจะให้ประเทศเราบ้านเราเมืองเราพัฒนาแบบนี้บ้าง บ้านเราก็มีซอฟต์พาวเวอร์ โอ้โห